สวัสดีครับสวัสดีสวีดัตครับท่านผู้ชมได้แล้วเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เอ้ย ตอนแรกผมนึกว่าโลหะนะเนี่ยแต่ว่าไปไปมาไม่ใช่โลหะนะ แต่ว่าศิลปะนี่แกะเดี๋ยวโอ้ยอาปากเลยพี่น้องดูดิ มันยับเลย นะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันแต่ว่ารู้เลยว่าเป็นแกะเป็นเสือนี่ดูดิอาปาก อาปากแต่จะขย้ำเหยื่อแล้วเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยเป็นแบบนี้แหละมาดำๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ ผมชอบดูดีดูดีนะ เงินเข้าแล้วนะพี่
ครับผม
เอาใส่ถุงไปใส่ถุงให้ผมนะอันนี้ก็ชอบครับเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม เฉพาะวัสดุที่นำมาแกะไม่ต้องพูดถึงท่านดูเถอะเก่าแน่นอน นะครับราคากลางไม่มีท่านดูครับเนี่ยผมมีแสงแดดพอดีท่านผู้ชมดู นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ เก่าแน่นอนครับแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับนี่นี่เห็นไหม ท่านผู้ชมนี่วัสดุที่นำมาแกะไม่ต้องพูดถึงครับนี่ เก่าจะเป็นที่เขาเรียกว่า ไอ้เก่าจะเป็นเทียนอยู่แล้วนะครับไม่มีราคากลางนะอยู่ที่ความชอบนะครับ อันนี้ก็ นี่ครับเก่าได้อายุนะครับท่านผู้ชมดูดิครับใครดูออกก็ทราบแล้วดูครับเกือบเป็นเทียนแล้ว ไม่ทราบสำนักวัดดวงแล้วนะโอเคครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ อันนี้ผมซื้อมาจากร้านนู้นเนาะไม่มีปัญหาอันนี้ยังไม่ต้องดูอันนี้เพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเห็นเลอะๆแบบนี้ผมก็กะวัดดวงเอาอ่ะโอเคครับคุณพี่เอาใส่ถุงมา จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วไปแล้วซื้อง่ายขายคล่อง